อันนี้เขาขายเท่าไหร่
เขาที่เขาบอกผมมานะเขาอยากได้33แต่เขาก็บอกให้พี่ลองมาดูก่อนว่ามันจะได้ประมาณเท่าไหร่
พี่แกะพลาสติกได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ ถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้โห
เอออยู่คุยกับพี่อยู่
ไฟแทบไม่มีเลยอะ ไฟมอดเหมือนเจ้าของเขาเนี่ย ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยไฟแช็ก <laughs> มีเหมือนไม่มีอ่ะ โอ้โหตายห่า เดี๋ยววันนี้เซียนพระหน้าตาดีจะมาเช่าพระกันที่ร้านโหดมันฮาสาขาราชพฤกษ์นะครับเดี๋ยวมาติดตามนะครับว่าจะได้พระอะไรก็เป็นพระจากคนทางบ้านนะฮะโทรมาเมื่อวานนี้นะครับก็นัดเจอกันวันนี้ตอนช่วงเย็นๆนะฮะเดี๋ยวติดตามชมว่าเซียนพระหน้าตาดีจะได้ซื้อพระอะไรเป็น EP แรกนะครับที่เช่าพระที่ร้านโหดมันฮาที่ตรงสาขาราชพฤกษ์เลยนะใครมีพระดีๆอะไรก็เอามาดูที่ร้านได้นะครับทุกๆวันพุธและพฤหัสจะประจำการกันอยู่ที่นี่นะครับทั้งผมหน่องรอดพิทักษ์และมีเอกคำพันธ์แล้วก็มีตู่มหาเวทด้วยนะครับติดตามนะครับว่าจะได้พระอะไรวันนี้ อันนี้หลวงปู่โต๊ะนะ เป็นพิมพ์ตุ๊กตาเล็ก เนื้อใบลานมีสององค์นะมีแค่เหรียญกับไอ้ตุ๊กตาเล็กใบลาน อันนี้เป็นเหรียญ118โอ้แต่อันนี้ผิวเปิดเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้จะมีอะไรเนี่ย เหรียญปูเอี่ยมวัดสะพาน
นี่100 ปี
นี่ก็ปูเอี่ยม แท้เนี่ยแต่ไม่รู้เขาเล่นเท่าไหร่ไม่รู้ อันนี้แหละวัดตลิ่งชันเหรอ
ครับหลวงปู่กีบ
อันนี้ก็แท้ พระเขาก็ดีๆนะเนี่ยแท้หมด แต่อันนี้สิ อันนี้เขาขายเท่าไหร่
เขาที่เขาบอกผมมานะเขาอยากได้33แต่เขาก็บอกให้พี่ลองมาดูก่อนว่ามันจะได้ประมาณเท่าไหร่
พี่แกะพลาสติกได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ต้องขอดูตรง
ได้ครับ
ใบหูหน่อย
ครับ
นะ
ได้ครับ
พี่แกะแป๊บนึง อ๋อในเกมนี้เหรออ๋อเจอแล้วเจอแล้ว นี่ก็มาแกะพระ ตุ๊กตาเล็กใบลานนะครับบอกว่าอยากจะดูตรงช่วงหูหน่อยอันนี้เขาจะเลี่ยมแบบสมัยโบราณเลยคือเลี่ยม พอดีองค์เลยถ้าเป็นสมัยใหม่ก็จะจับแค่ตรงเข่าแล้วก็ลักษณะคือจาก ตรงเข่าไปถึงเศียรพระเนี่ยจะเป็นมองเห็นชัดแต่อันนี้เขาเลี่ยมแบบโบราณ เขาแกะหน่อย อดีตเคยใส่ทองมานะเนี่ย
ครับ เคยใส่ทองมา
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทองไม่อยู่แล้วตอนทองไปแล้วใช่ไหม
ฮัลโหลถึงแล้วถึงแล้ว เอออยู่คุยกับพี่เขาอยู่
โอ้โห โอ้โหไฟแช็กสองอันนี้พอกันเลยจะสิ้นชีวาวายไว้สูบบุหรี่ได้อย่างเดียวเลยไฟแทบไม่มีเลย ไฟมอดเหมือนเจ้าของเขาเนี่ย โอ้โห คือใช้เวลาดูเนี่ยไม่น่าจะเกิน2 นาทีแต่ใช้เวลาแกะนั่นต้องมีมา15 นาที โอ้โห ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยไฟแช็ก มีเหมือนไม่มีอ่ะ โอ้โหตายห่าโอ้โหตายห่า อันนี้ไม่มีเลย มีเหมือนไม่มี อันนี้พี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะแต่ให้น้องดูก่อน พอมันโดนความร้อนแล้วสีมันเปลี่ยนเลยดูดิมันน่าจะมีไออยู่ข้างในอ่ะไม่รู้เกิดจากอะไรนะเนี่ยดูดิแต่ตอนแรกขาวๆดูดิ
ตอนแรกมันเป็นคราบแป้งผม
มันคราบแป้ง เอาไงดีเดินหน้าต่อ <laughs> แค่ยังงงอยู่เหมือนกันเนี่ยปกติมันเอาออกได้อยู่แล้ว แต่มันก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆหายเว้ยมันยังไงวะ เนื้อพระมันไปโดนอะไรมาหรือเปล่าวะเนี่ย น้องมีกล้องไหม
ไม่มีเลย
น้องส่องพระเป็นป่ะ
เป็นครับ
น้องดูมันเหมือนเป็นคราบน้ำมัน ขึ้นมาจากผิวพี่ไม่แน่ใจว่าพระมันมีทาน้ำมันมาเปล่าน้องดูดิเป็นเม็ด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 น้ำมันขึ้นมาเลย
ผมว่าน่าจะเป็นไอ้น้ำยานี่มากกว่า
น้ำยาเลี่ยมเหรอ
เออน้ำยาเลี่ยม
เหรอ จริงเหรอน้ำยาเลี่ยมเหรอ เนี่ยขึ้นเกาะที่ตัวผิวพระเลยนะเนี่ย
ผมว่าน่าจะน้ำยาเลี่ยมใช้ครีมแกะอะไรแบบนี้
ใช้ครีมมันจะหักสิ แต่ถ้าใช้เนี่ยเดี๋ยวเราเอาไอ้ ว่ะอยู่ๆมันก็แบบเหมือนมีไอน้ำมันขึ้นมา เพราะโดยปกติเขาแกะอย่างนี้ตลอดนะคือมันไม่ได้ทำให้พระเสียหายอยู่แล้ว เพราะว่ามันยังไม่ได้โดน เนี่ยมันไม่ได้โดนพระไง เหม็นว่ะ ถ้าครีมอะกลัวมันจะ
โดนพระเลย
โดนพระใช่ใช่ใช่ อือฮึ แกะมาเรียบร้อย ใช้เวลาแกะนานมาก น่าจะเป็นน้ำยาเลี่ยมจริงอ่ะ น่าจะใช่ มันมีคราบน้ำยาฉ่ำๆเต็มเลย ใช่โดนน้ำยาเลี่ยมจริง พอมันโดนความร้อนมันน่าจะระเหยเป็นไออ่ะ ที่เช็คดูนี่คือเช็คนานๆดูว่ามันมีซ่อมหรือเปล่านะ ลองไล่ดูหน่อย โอเคตรวจสอบเรียบร้อย ไม่มีอะไร แต่อันนี้นี่สิ ถ้าเอาองค์เดียวได้ไหม
ได้พี่ไม่มีปัญหา
อันนี้ไม่เอาก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับไม่มีปัญหาพี่
โอเค อ่ะ ก็ อันนี้ ลดได้เท่าไหร่ครับ
พี่
28ได้ไหมอ่ะ
สัก สามทวนได้ไหมพี่
พระมันโดนจับเยอะไปหน่อย เอาซื้อตามสภาพนะอ่ะ29แล้วกันนะ ซื้อตามสภาพ30ไม่น่าไหว
ขออีกพันได้ไหม
พี่น่าจะไปต่อได้นิดเดียวเองไม่เยอะมากเพราะพระมันอันเนี้ยน่าจะไลฟ์ไม่ได้ด้วยซ้ำหมายว่าเอาไปลงไลฟ์สดน่าจะขายแบบให้เซียนด้วยกันเองนี่แหละนะ29แล้วกันลองคุยกับพี่ดูได้ไหม
ได้ครับเพราะว่าเขาบอกผมมาแล้วแหละว่าอยากได้ประมาณแบบสักถ้า30อะไรเงี้ยถ้า29 ก็ใช่
โอเค เรทนี้ใช่ไหมโอเคอ่ะ ก็ อันนี้ก็มา ก็ตามสภาพนะครับซื้อตามสภาพก็28น้องเอา30ก็29จบเลยโอเคถ้าอันเนี้ยถ้าสวยอีกหน่อยพี่ซื้อนะแต่อันเนี้ยคือมันไม่รู้จะไปขายใครใช่ใช่ใช่ถ้าอันเนี้ยอย่างนี้สวยซื้อเลยหรืออย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าสวยอีกหน่อยซื้อเลยอย่างเงี้ยถ้าสวยนี่มันผิวมันเปิดไปหน่อย
ใช่เข้าใจอยู่ครับ
มันถ้าได้พระบ้านหรือได้อะไรมาเข้ามาเลย
ได้ครับ
ได้ทุกหลวงพ่อ
ครับผม
นะ
ครับ
ถ้าพระบูชาไปเจอที่ไหนถ่ายรูปมาก่อน พระบูชาเอามาดูเพราะว่าองค์มันใหญ่บางทีเดี๋ยวเผื่อปู่ย่าตายายฝากขายโอเคขอบคุณมากครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะก็อันนี้จบไปแล้วนะครับก็จากร้านโหดมันฮานะถือว่าเป็น EP แรกที่มาเช่าพระที่นี่นะครับก็ติดตามได้ทั้ง2ช่องนะเทปนี้จะออกทั้งโหดมันฮาด้วยแล้วก็ทางเซียนพระหน้าตาดีด้วยติดตามใน EP ต่อๆไปของทั้ง2ช่องนะครับมีพระดีๆที่บ้านหรือมาดูนะครับไม่รู้ว่าเป็นพระที่ไหนมีราคาเล่นหากันยังไงก็ส่งมาได้ตามไลน์ตามลิงก์ข้างล่างนะครับแล้วเดี๋ยวว่ามีราคาก็จะทักไปนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ EP ต่อไปสวัสดีครับ